ก็คงต้องถึงเวลาที่จะอัปเกรดเป็น PS5 สักทีนะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากนะคะ ที่ช่วยกัน donate มานะ เกือบกำลังจะได้แล้ว แล้วตอนสถานการณ์ตอนนี้นะคะ การขายของ PS5 เนี่ยก็ดีขึ้น แล้วก็คาดว่าน่าจะได้เวลาอัปเกรดตัวเองสักทีนะคะ แล้วก่อนรัฐเนี่ย ก็จะได้นั่งเล่นเกมแล้วก็พูดคุยกับเพื่อนๆเหมือนทุกปีเหมือนเดิม โดยตั้งใจว่าจะเล่นให้ดีขึ้นนะคะ แต่ว่าจะเก่งขึ้นหรือเปล่าเนี่ยก็ไม่รู้นะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้า ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเกมน่าเล่นและที่เกาลัดนะคะคิดว่าจะเล่นในปี 2023 นี้ค่ะ ก็ผ่านกันไปอีกปีแล้วนะคะ กับการนั่ง live เล่นเกมแล้วก็ได้คุยกับเพื่อนๆ ทีนี้ปีใหม่นะคะ ปี 2023 เนี่ยมันมีเกมออกมาเพียบเลยค่ะ เท่าที่ไปดูตารางนะกำหนดการวางจำหน่ายของเกมเนี่ยก็มีหลายเกมที่น่าเล่นมากๆนะคะ แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยเก่าลัดจะมาบอกล่วงหน้าก่อนนะคะว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้เห็นเกมอะไรในช่องนี้บ้างค่ะ ซึ่งอาจจะไม่ทั้งหมดนะ เอาที่ว่าเก่าลัดเนี่ยคาดว่าจะได้เล่นในปี 2023 นี้นั่นเอง มกราคมนะคะนั่นจะเป็น One Piece Odyssey ค่ะ ซึ่งเกาลัดนะคะก็เป็นติ่ง One Piece ถึงแม้ว่าตอนนั้นเนี่ยจะไปรู้สึกแบบผิดหวังมากๆเลยกับภาค World Seeker มาแล้วก็ตามนะคะ แต่จาก trailer เท่าที่เห็นเนี่ยมันเป็น RPG แน่นอนว่าเกาลัดเนี่ยก็คงไม่พลาดค่ะ
役に立たない部下はただの足かせだ。
部下じゃねえ、仲間だ。あいつらがいてくれるから俺は負けねえんだ。
Fire Emblem Engage อันนี้เนี่ยก็เป็นอีกซีรีส์หนึ่งนะคะที่เกาลัดเล่นแล้วก็ตามมาโดยตลอดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่พลาดแน่นอนค่ะ ถึงแม้ว่าการออกแบบตัวละครในภาคนี้กับ trailer เนี่ยจริงๆมันอาจจะไม่ได้ถูกใจเกาลัดสักเท่าไหร่ค่ะ
I understand. I'll collect the rings. I swear to you. And I'll fight. I'll do whatever you want.
Dead Space Remake เนี่ยก็คือในความว้าวของเกาลัดเลยนะ เพราะว่าเกาลัดเนี่ยชอบ Dead Space นะคะ แล้วก็แบบจำได้ว่าตอนเด็กๆเนี่ย Dead Space ภาคแรกเนี่ยน่ากลัวมาก ก็เห็นว่าการรีเมคเนี่ยนอกจากจะพัฒนากราฟิกแล้วนะคะ เขาก็ยังปรับปรุง gameplay อีกด้วยค่ะ
Fix the centrifuge. Get the fuel running.
กุมภาพันธ์
Now it is time to add your own story to these hallowed halls
Hogwarts Legacy เราเนี่ยจะได้เข้าไปเรียนในฮอกวอตส์แล้วค่ะ หลังจาก ที่อ่านแต่หนังสือมานาน
and quite possibly shape the future of the wizarding world.
แต่ข้อนี้ นะคะก็น่า สนใจแล้วนะแค่ข้อนี้ มันเป็นอีกหนึ่งเกมนะคะที่เกาลัดเนี่ยเลือกจะเล่น
Every corridor,
แล้วก็เดาว่าตัวเองเนี่ยน่าจะได้อยู่บ้านสลิธีรินแน่นอน
every passage, every stone in this castle tells the story of witches and wizards who came before.
เลย Like a Dragon Ishin ค่ะ Like a Dragon Ishin เนี่ยมันคือการรีเมคจาก Yakuza Ishin ที่เคยออกมานานมากแล้ว
不思議な話もあったもんやな。
แล้วก็รัฐเนี่ยก็เคย cast ไปแล้วในช่องเก่า
時代を動かすはずの男が
ซึ่งคราวนี้นะคะออกมาเป็นภาษาอังกฤษ
時代遅れの男に切られ死ぬ。
คาดว่า อาจจะเอามาเล่นอีกครั้งหนึ่งนะคะเมื่อคิริวเนี่ย
しかもこの世に存在しないはずの
กลายเป็นสกาโมโตเรียวมะนั่นเอง
もう一人の自分に切られることになるんやからな。なあ、坂本龍馬さんよ。
Octopath Traveller 2 เกาลัดนะคะประทับใจในภาคแรกกับเรื่องราวของคน 8 คนเลยอยากรู้นะคะว่าในคราวนี้เนี่ยจะทำในส่วนเนื้อหาเนี่ยได้ดีเท่าเดิมไหม คนที่ติดรอบดึกเนี่ยที่ติดเกาลัดแคสรอบดึกเนี่ยในช่องเกาลัดเนี่ยเตรียมตัวรอได้เลยนะคะ
Once I eliminate that devil called poverty from the world.
The man who took everything from me shall die by my hand.
Not again. Not this stench. The stench of blood.
Doubt is what I do.
Leave the hunting to me. You'll have all the tasty meat you want.
I need to rediscover who I am.
มีนาคม Wo Long Fallen Dynasty เห็นเขาว่ามันเป็นเกมโซค่ะที่มีพื้นฐานมาจากสามก๊กอะ ก็เลยอยากจะลองดูสักตั้ง อยากรู้ว่าถ้าดวลกับลิโป้เนี่ยจะฟันทีเดียวตายเลยหรือเปล่า โดนลิโป้ฟันทีเดียวตาย ไม่แน่นะ น่าจะไม่ไหวแน่นะวิค่ะ Resident Evil 4 Remake ค่ะ ถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะเห็นเกาลัดเนี่ยบ่นตลอดนะคะ แต่ว่า trailer มาโน่นนี่นั่นก็เห็นบ่นไปเรื่อยๆนะคะ เพราะความรู้สึกจริงๆเนี่ยจากที่ประสบการณ์ที่ผ่านมาของการรีเมค Resident ทั้งภาค 2 และภาค 3 เนี่ยรู้สึกไม่ค่อยจะประทับใจสักเท่าไหร่นะคะ ภาคนี้เนี่ยก็เล่นเอาสนุกเล่นเอามันๆ เล่นแบบไม่ได้ตั้งความหวังอะไรเลยน่าจะดีกว่าค่ะ
Maybe some missing señorita?
Ashley, where are you?
Your soul requires cleansing.
พฤษภาคม The Legend of Zelda Tears of the Kingdom ค่ะ ก็เป็น Zelda ก็คือความการันตีว่าหนึ่งในแบบของดีของสวิตอะก็จะจองเล่นไว้ก่อนได้เลยค่ะ เล่นแล้วจะชอบหรือเปล่าเนี่ยก็มาว่ากันอีกทีนะ Breath of Wild เนี่ยเกาลัดก็ยังคาอยู่เลยค่ะ มิถุนายน Final Fantasy ภาค 16 แล้วเนาะ Final Fantasy 16 นะคะ ก็ยังคงต้องเล่นจากดูจาก trailer แล้วเนี่ย ก็เท่าที่เห็นมันก็ให้ความรู้สึกมืดหม่นกว่า Final ทุกภาคที่ผ่านมานะ เกมเนี่ยก็จะเน้นแอคชั่นมากขึ้น เกาลัดก็ยัง
Our foe will not relinquish their mother crystal easily.
เดาตัวเองไม่ออกเลย นะคะว่าถ้าได้เล่นเกม Final ที่เป็นแอคชั่น หนักๆ เนี่ย
This will be a bitter fight.
จะรู้สึกแบบไหนค่ะ
You should not be out of doors. We have discussed this. Come, Joshua. Your father will be expecting us.
I am Joshua's shield. I'm sworn to protect him.
และอื่นๆภายในปี 2023 เกมต่อจากนี้นะคะ มันยังไม่มีกำหนดการวางตลาดอย่างชัดเจน แต่ก็รัฐคาดว่าอาจจะได้เล่นค่ะ Final Fantasy
What we have done, that's set in stone.
7 Rebirth นะคะ
The past is forever.
บทที่ 2 ของคาวที่มัน
But the future, even if it has been written, can be changed.
ค้างเติ่ง ไว้จนลืมไป แล้วค่ะว่าบทที่ 1 เนี่ยมันเป็นยังไง
So focus on the future, not the past.
จำได้ค่ะว่าแอ ลิสเนี่ยน่ารักมาก พอมาบทต่อเนี่ยยังไงก็ต้องเล่นนะคะ
He wants to finish what he started. He wants to reclaim his birthright and rule over the planet with Jenova at his side.
Assassin's Creed Mirage กับรัฐเนี่ยชอบซีรีส์นี้ตรงการจัดการเนื้อหาของเกมกับเขาเอาเนื้อหาเรื่องจริงเนี่ยมาอิงรวมกันแล้วมันก็
Basim, Apios, are you ready to give up who you once thought you were?
ดูลงตัวค่ะ ยังไงเนี่ยก็ต้องเล่นให้ได้ ถึงแม้ว่าหลังจากภาค Black Flag เนี่ยเก่ารัฐได้เล่นแล้วก็รู้สึกเฉยๆนะ แล้วก็เล่นไม่เคยจบสักภาคเลยก็ตาม <laughs> หลังจาก Black Flag อะ
Ready to sacrifice everything you held close?
I am.
Are you ready to leave your life behind and walk the path of shadows?
I am.
Lies of P ค่ะ ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เห็น trailer แล้วก็อยากเล่น
Can you hear me?
เพราะว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงเรื่องราวของพินอคคิโอให้เป็นเกม Souls ค่ะมันต้อง
I hope this reaches you.
dark มากๆแน่เลยอ่ะ คือมันเป็นอะไรที่ น่าสนใจดี
This city is falling apart. It depends on the choice you make. Truth Or lie.
Eiyuden Chronicle เห็นว่าเกมนี้จะเป็นเกมสืบต่อตำนาน RPG genso suikoden น่ะ ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่เกาลัดชอบเล่นตั้งแต่ภาค 1 ถึง 4 มาก ดังนั้นเนี่ยเกมนี้มาเล่นเนี่ยก็น่าจะซื้ออะ Like a Dragon Gaiden The Man Who Erased His Name จากข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเรื่องราวของคิริวที่ต่อจากภาค 6 แล้วก็จากชื่อตอนเนื้อหาเนี่ยมันดูแล้วน่าจะเข้มข้น คิริวเนี่ยก็อาจจะลำบากแล้วล่ะค่ะ Story of Season A Wonderful Life นี่ก็เป็นอีกซีรีส์ที่กดละเล่นประจำอยู่แล้ว เล่นทุกภาคเลย แต่มันจะยากมากเลย มันจะมีเกิดแก่เจ็บตายเข้ามานะ ยังไงรีเมคก็เล่นอยู่ดีแหละ เพราะว่าเกาลัดเนี่ยเป็นเกษตรกรผู้แข่งขัน Fatal Frame Mark of the Lunar Eclipse เนี่ยอันเนี้ยต้องเล่นนะ เพราะว่ามันเป็น Fatal Frame 1 ของ 3เนี่ยมันเป็นเกมโปรดของเกาลัดเลยอะหน้ากากจันทคาตเนี่ย
私は確かめたい。
มันเป็นการรีเมคจากของเก่าจากเครื่อง
あの時
Wii ที่เอามาทำใหม่
何があったのか。
ซึ่งภาคเนี้ยเกาลัดเนี่ยไม่เคยเล่นในภาคนี้บนเครื่อง Wii มาก่อนเลยค่ะ
ずっとずっと奥、深く深く。
แล้วก็ปิดท้ายด้วยเกมที่เกาลัดเนี่ยเฝ้ารอมากที่สุด นั่นก็คือ Silent Hill 2 Silent Hill เนี่ยจากข่าวที่ตามมานะคะ อาจจะมี 2 เกมในปีเดียวกันนะคะ ก็คือภาคใหม่ 1 เกม แล้วก็ภาครีเมค ภาคที่ดีที่สุดอย่างภาค 2 ด้วยนะคะ แน่นอนว่าเกาลัดเล่นอย่างแน่นอน คือเกาลัดเล่นทั้งหมดของ Silent Hill อยู่แล้วนะคะ
Could she really be here, waiting for me?
Restless dreams. I see that town. Silent Hill.
อันนี้ก็คือทั้งหมดนะคะที่พูดมาเนี่ยก็คือส่วนหนึ่งของเกมที่คาดว่าจะเล่นในปีนี้ค่ะปี 2023 แต่มันอาจจะมีลำดับก่อนหลังที่ไม่เหมือนกันก็ได้ อาจได้เล่นเกมที่นอกเหนือจากนี้บ้างนะคะ เพราะว่าบางเกมเนี่ยมันก็ยังไม่มีข้อมูลอะไรที่ออกมาเลยค่ะ ยังไงตามนี้ก็เป็นกำหนดการหรือโปรแกรมการเล่นคร่าวๆมาให้ฟังกันแล้วกันนะคะ ก็คงต้องถึงเวลาที่จะอัปเกรดเป็น PS5 สักทีนะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากนะคะ ที่ช่วยกันโดเนทมานะ เกือบกำลังจะได้แล้ว แล้วตอนสถานการณ์ตอนนี้นะคะ การขายของ PS5 เนี่ยก็ดีขึ้น แล้วก็คาดว่าน่าจะได้เวลาอัปเกรดตัวเองสักทีนะคะ แล้วก่อนรัฐเนี่ย ก็จะได้นั่งเล่นเกมแล้วก็พูดคุยกับเพื่อนๆเหมือนทุกปีเหมือนเดิม โดยตั้งใจว่าจะเล่นให้ดีขึ้นนะคะ แต่ว่าจะเก่งขึ้นหรือเปล่าเนี่ยก็ไม่รู้นะ <laughs> ยังไงก็ติดตามเกมใหม่ของปีนี้กันได้เลยนะคะ มันก็จะค่อยๆทยอยกันออกมาตาม list ที่เก่าละคิดว่าคาดไว้นี่แหละ สำหรับคลิปนี้นะคะ เก่าลัดก็ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ